สวัสดีครับผม ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม กับผม AKA เมามาโมนะฮะ status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟอันแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม คลิปนี้ฮะ ผมจะพามาดู หุ้นที่ มี pattern สวยๆนะครับผม กราฟสวยๆนะครับ มาชวนเพื่อนๆคุยกันนะครับผม หุ้นที่ผมกำลังดูอยู่นี้นะครับผมก็คือหุ้น TVO นะครับผม เป็นหุ้น น้ำมัน พืชถั่วเหลือง นะครับ <laughs> ยี่ห้อหนึ่งนะครับผม ถามว่า อะไร ทำไม ผมถึงได้ หยิบหุ้นตัวนี้มาคุยกับเพื่อนๆนะครับผม มีอะไรน่าสนใจนะครับ ถึงได้หยิบหุ้นตัวนี้มา คือณ ปัจจุบันนี้นะครับผม ราคาน้ำมันพืชถั่วเหลืองเนี่ย พุ่งมาก ข้อมูลเชิงลึกนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น หรือว่าวัตถุดิบมันมีราคาสูงขึ้นนะครับผม แต่ปลายทางเนี่ย น้ำมันพืชนะ ราคาขึ้นแล้วนะครับ นะ ผมก็เลยเข้ามาเปิดกราฟดูนะครับผม ก็เผอิญนะฮะ เผอิญจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ แนว รับนี้สักหน่อยนะครับผม กราฟมันสวยฮะ ผมก็เลย หยิบมาชวนเพื่อนๆคุย แนวรับที่มีนัยสำคัญของเขานะครับผมบริเวณ 30 บาทนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ใน Time Frame Day นะครับ เนี่ยฮะ จากแนวต้านนะครับผม กลายเป็นแนวรับ 1 แนวรับ 2 ฮะ ตัวนี้มีหลุดบ้างไม่เป็นไรให้อภัยกัน 3 นะครับผม ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ AKA เมามาโมยังไงล่ะ ยังไงล่ะครับ ด้วยที่ ราคาน้ำมัน สูงขึ้นนะครับผม <laughs> ดูกราฟตรงนี้ฮะ เสร็จปุ๊บ เบรกครับผม นี่ฮะ เสร็จปุ๊บ เบรกครับผม ตรงนี้ฮะ คำถามเบรกไหม ไปไหม นี่คือคำถาม ด้วยที่ราคาน้ำมันขึ้นนะครับผม ราคาน้ำมันพืชถั่วเหลืองขึ้นนะครับผม ผมเลยน่าสนใจมาก ก็เลยหยิบมาคุยกับเพื่อนๆนะครับผม เนี่ย ไปเลยเนี่ย ปึ๊บ ตึ๊ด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  ปึ๊บ อันนี้ล่ะ แพทเทิร์นนี้ฮะ 1 สัมผัส 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะครับผม RSI นะครับ ดูตรง RSI สักหน่อย ทำ Divergence เรียบร้อย MACD นะครับผม ตัดขึ้นมาบนเส้น Signal Line ใน Time Frame Day แล้วนะครับผม แล้วราคาน้ำมันพืชถั่วเหลืองเนี่ย ก็พุ่งทะยานมากๆนะครับผม มันเลยเกิดคำถามนะครับ ผมเลยได้หยิบหุ้นตัวนี้มาคุยกันกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับหุ้น TVO ผมมีหุ้นอีกตัวหนึ่งครับ ที่จะมาชวนเพื่อนคุยนะครับ หุ้นตัวนั้นก็คือ KSL เป็นหุ้นเกี่ยวกับน้ำตาลนะครับผม <laughs> ทำไมผมถึงบอกว่ามันน่าสนใจนะครับ ใน Time Frame Day นะครับผม ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวย่อสักหน่อย เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือภาพรวมของ Time Frame Day นะครับผม คือมันน่าตามมากเลยนะครับผม มันน่าตามจริงๆนะครับผม แล้ว RSI เนี่ยใน Time Frame Day เขาเนี่ยโอ้ทำ Divergence ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับผม MACD เนี่ย ตัดขึ้นเหนือศูนย์แล้ว ตัดเส้น Signal Line ขึ้นแล้วนะ มันสวยครับผมเลย อยากชวนเพื่อนๆมาคุยดูนะครับผม แล้วราคา 3.66 ของเขาเนี่ย อยู่บน เส้น EMA 200 นะครับผม support อยู่ นะ สวยๆเลยครับ คือสวยมากสำหรับผม ผมมองว่ามันสวยนะ แล้วยิ่งน่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ ผมเข้าไปดูที่ Time Frame 60 นาที เดี๋ยวซูมเข้ามาสักหน่อย ผมมองตรงเอาอีกแล้ว ผมมองตรงนี้ฮะ นี่ครับ อันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์นิดนึงนะครับผม แต่นี่ทั้งก้อนเลย แล้วก็นี่นะครับ 1 ครั้ง 2 ครั้ง อาจจะมีแฉลบมานิดนึงนะครับผม และตรงนี้ก็ เกือบนะครับผม แต่ว่า รูปแบบมันสวยมากใน time frame 60 นาทีนะครับผม แล้วดูแท่งนี้นะครับ ขึ้นไปชน pattern นี้นะครับผม pattern ที่ผมสร้างขึ้นแล้วย่อลงมานะครับผม สวยไหม สวยนะ เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ถ้า เขาย่อลงมานะครับผม ถ้าเขาย่อลงมาบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ ผมว่าก็น่าเก็บนะ สำหรับ KSL นะครับผม ผมว่าเดี๋ยวซูมเข้ามาอีก ถ้าย่อเสร็จปุ๊บ อาทิตย์หน้าตลาดดีๆ ฟ้าฝนเป็นใจหน่อยนะครับผม มีโอกาสไหม นี่ อาจจะเบรกขึ้นไปนะครับผม แนวรับนะครับผม ผมมองว่าอยู่บริเวณ 3.62 แนวต้านแรกนะครับผม 3.76 ต่อมา 3.90 ผมว่า มีลุ้นนะครับผมสำหรับ KSL แต่ล่าสุดผมเข้าไปดู ข้อมูลบริษัทของเขาก็KSL ไม่มีปันผลนะครับ ปีนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ก็ยังเห็นเหมือนมีกำไรอยู่นะแต่เขาไม่ได้ปันผล แต่ว่า pattern นี้น่าสนใจนะครับผม สรุป KSL นะครับ แนวรับอยู่บริเวณ 3.62 นะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ประมาณ 3.76 ถัดไปก็ 3.90 นะครับผม กราฟสวยนะฮะ ไม่ว่าจะ time frame day หรือ time frame 60 นาที สำหรับคนที่เล่นสั้นก็ เอามาคุยกันนะครับผม เอามาคุยกัน กับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผมการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ คือมันสวย คือผมมีโอกาส ได้เข้ามาดูนะครับผมแล้วมันก็สวยผมก็เลยเอามา พูดคุยกันนะครับผมในรายการคุยกันวันละตัว แต่หลังๆมาก็คุยทีก็2ตัว3ตัวนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ หุ้นกราฟสวยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับ พรุ่งนี้ฮะขอให้ ตลาดนะครับผม เป็นใจนะครับผมหุ้นที่อยู่ในพอร์ตเพื่อนๆทุกคนนั้นเขียว ขจีประดุจทุ่งหญ้านะครับผมทุกๆคนนะครับผม ขอให้ มีกำไร ทุกๆคนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ